จะกินช็อกโกแลตยังไงให้หุ่นดี มีวิธีค่ะ ก่อนอื่นต้องรู้ว่า ต้นกำเนิดของช็อกโกแลตคือเมล็ดคาเคาค่ะ พอเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ก็จะกลายเป็น cacao nib ที่มีไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระสูง เมื่อเอามาผ่านการสกัดเย็น จะกลายเป็นผงคาเคา ซึ่งในกระบวนการนี้จะมีการแยกไขมันออกบางส่วนทำให้ผงคาเคามีแคลอรี่น้อยกว่า cacao nib อีกค่ะ แต่ถ้านำเมล็ดคาเคาไปคั่วก่อนแล้วค่อยนำมาบดจะกลายเป็นผงโกโก้ ซึ่งความร้อนจะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์ลดลงไปด้วยค่ะ และพอนำมาเติมไขมันแล้วก็น้ำตาล จะกลายเป็นดาร์กช็อกโกแลต มิลค์ช็อกโกแลต และไวท์ช็อกโกแลต ตามดีกรีความหวานมันที่ใส่ลงไปละค่ะ สรุปแล้วนะคะ ถ้าอยากกินช็อกโกแลตแต่ไม่อยากอ้วน ไปที่ผงคาเคาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระสูงๆ ก็ไปที่ cacao nib และผงคาเคาอยู่ดีค่ะ เพราะเขาผ่านการแปรรูปน้อยมาก เนี่ยแหละทำไม Pin to Plant ถึงใช้แต่ผงคาเคาเป็นหลัก ก็ใครๆอ่ะก็อยากสวยหุ่นดีใช่ไหมล่ะคะ